สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง vnp มีเรื่องเล่า ผมยืนอยู่ริมถนนสุขสวัสดิ์ ตรงข้ามก็เป็นโชว์รูม รถอีซูซุแสงหงส์ด้านขวาก็จะเป็นซอยสุขสวัสดิ์ สี่สิบสาม ส่วนด้านซ้ายนะครับ รถก็จะวิ่งไปองค์พระสมุทรเจดีย์ ตรงนี้ก็เป็นทางวิ่งยาวๆเลย บริเวณใกล้ๆกับสถานีครุใน ด้านซ้ายนะครับไปอีกหน่อยหนึ่งก็จะเป็นที่ตั้งของสถานีครุใน อันนี้ก็เป็นภาพนะครับ ที่เป็นซอยตรงข้ามที่ผมยืนนะ น้ำเริ่มเข้ามาแล้วนะ ไม่รู้ว่าจะ มามากขนาดไหนนะครับ ตรงนี้ก็จะอยู่แถวแถว ย่านครุในนะ อันนี้ก็เป็นน้ำที่ขึ้นลงตามแม่น้ำเจ้าพระยานะครับ ก็จะพาท่านผู้ชมนะครับ มาดูความคืบหน้าของสถานีครุใน ตอนนี้ก็มีการติดตั้งคานพื้น ชั้นจำหน่ายตั๋ว แล้วก็ชั้นชานชาลา ดูแล้วนะครับ ตอนนี้ ทางผู้รับเหมานะ ก็จะไปเร่งก่อสร้างนะครับ ในส่วนของสถานีแล้ว โครงการรถไฟฟ้าสายสีม่วง ช่วงเตาปูนราชบูรณะวงแหวนกาญจนาภิเษก แจ้งปิดเบี่ยงจราจรชั่วคราว ฝั่งขาเข้าหนึ่งช่องจราจร และฝั่งขาออกหนึ่งช่องจราจร ชิดแนวบาริเออร์บนถนนสุขสวัสดิ์ บริเวณปั๊มน้ำมันซัสโกถึงซอยสุขสวัสดิ์ สี่สิบห้า โดยมีระยะทางประมาณ สามร้อยสามสิบ เมตร เพื่องานประกอบคานสำหรับยกชิ้นงานสถานีครุในระหว่างวันที่ สิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จนไปถึงวันที่ สิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ก็จะทำการในเวลา ยี่สิบสองนาฬิกาถึง สี่นาฬิกาเท่านั้นนะครับ มีผลให้ฝั่งขาเข้าและฝั่งขาออก สามารถสัญจรได้ฝั่งละ สองช่องจราจร ผู้รับจ้างก็คือ บริษัทอิตาเลียนไทยดีเวล็อปเมนต์จำกัด ผู้รับจ้างงานก่อสร้างทางวิ่งและสถานียกระดับ รวมถึงอาคารจอดรถไฟฟ้าและอาคารจอดแล้วจร ในสัญญาที่ ห้า ก็คือช่วงดาวคะนองจนถึงครุใน สำหรับความคืบหน้าณสิ้นเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด งานโยธาก็ทำไปได้ ยี่สิบจุดแปดสี่เปอร์เซ็นต์ ก็เป็นข้อมูลจากเพจโครงการรถไฟฟ้าสายสีม่วงช่วงเตาปูนราชบูรณะ ขณะนี้นะครับอยู่ระหว่างติดตั้งชิ้นส่วนคานพื้น ชั้นจำหน่ายตั๋ว และชั้นชานชาลาสถานีครุใน รวมถึง เร่งติดตั้ง ทางวิ่ง รถไฟฟ้า และเคลียร์พื้นที่สร้างทางขึ้นลง สถานีตอนนี้ก็ครบทั้งสี่ช่องทางแล้ว ตรงนี้ก็เป็นฝั่งขาออกนะครับของถนนสุขสวัสดิ์ก็จะมีช่องทางเข้าออกที่หนึ่งและสองนะจุดที่ผมยืนอยู่ตรงนี้ด้านซ้ายมือนะครับก็เป็นช่องทางเข้าออกที่หนึ่ง ก็จะอยู่ตรงโรงงานอุตสาหกรรมเคมีไทย ตอนนี้เขากั้นพื้นที่แล้วนะครับแต่ว่าด้านในเนี่ยมีการทำงานอยู่นะครับผมเห็นมีรถวิ่งเข้าวิ่งออกนะ ตรงนี้ทางวิ่งก็มาหยุดนะครับ แล้วก็จะมาเป็นเสาตอม่อนะครับของสถานีนะ ตรงนี้ก็กำลัง ติดตั้งคานพื้นชั้นจำหน่ายตั๋วแล้วก็ชั้นชานชาลาอยู่นะครับ อีกไม่นานก็คงเห็นตัวสถานีนะครับแบบเต็มๆนะ เริ่มวางคานพื้นนะครับ ในส่วนของสถานีครุในแล้ว ก็มีทางวิ่งเข้ามานะครับ ถัดมาก็จะเป็นสถานีครุใน สถานีครุใน ก็ถือว่าเป็นสถานีสุดท้ายของโครงการ ตั้งอยู่บริเวณด้านหน้าซอยสุขสวัสดิ์เจ็ดสิบ ก็จะมีทางขึ้นลงทั้งหมด สี่ จุดดังนี้ ทางขึ้นลงที่หนึ่ง จะอยู่บริเวณพื้นที่ว่างบริษัทอุตสาหกรรมเคมีไทย ทางขึ้นลงที่สองอยู่บริเวณศูนย์ซ่อมช่วงล่างร้านพรเทพชกอัพ ทางขึ้นลงที่สามพื้นที่ว่างบริเวณซอยสุขสวัสดิ์เจ็ดสิบ และทางขึ้นลงที่สี่ก็จะอยู่บริเวณปั๊มซัสโกติดกับคลองเจ๊กทิม เสา ทางวิ่งที่มีข้อๆอยู่นะครับ ที่เห็นเป็นข้อๆนะตรงนี้เขาไว้ติดตั้งสกายวอล์กนะครับ เพราะว่าตรงที่ผมยืนอยู่ตรงเนี้ย จะเป็นช่องทางเข้าออกที่สอง ตัวสกายวอล์กจากเสานะครับก็จะเข้ามาบริเวณนี้นะตรงนี้จะเป็นช่องทางเข้าออกที่สองก็ตรงร้านซ่อมช่วงล่างนะครับพรเทพชกอัพ ที่มีรถบรรทุกวิ่งเข้าไป ตอนนี้ผมมายืนอยู่บนสะพานลอยนะครับ บริเวณด้านฝั่งขาออกแถวแถวตลาดครุใน ด้านซ้ายก็จะมีซอย เข้าไปในวัดครุในได้ โครงการรถไฟฟ้าสายสีม่วงช่วงเตาปูนราชบูรณะวงแหวนกาญจนาภิเษก ก็มีระยะทางรวมทั้งสิ้น ยี่สิบสามจุดหก กิโลเมตร เป็นโครงสร้างทางวิ่งใต้ดิน สิบ สถานี และโครงสร้างทางวิ่งยกระดับ เจ็ด สถานี มีอาคารจอดรถจร สอง แห่ง ได้แก่ บริเวณสถานีบางปะกอก และสถานีราชบูรณะ โดยมีแผนเปิดให้บริการเต็มรูปแบบในปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ตอนนี้ผมมายืนในฝั่งขาเข้านะครับ รถก็จะมาจากองค์พระสมุทรเจดีย์ หรือไม่ก็มาจากทางบริเวณทางด่วนนะครับที่ลงมา บริเวณแถวตลาดครุในนะครับ ตอนนี้ก็เริ่มมีการหล่อเสาทางวิ่งนะ ตรงนี้รถจะวิ่งไปนะครับ ใกล้ๆกับ วงแหวนกาญจนานะ แล้วก็จะเลี้ยวขวานะครับ ไปจุดจอด รถไฟฟ้านะ ก็จะเป็นอู่ซ่อมบำรุงย่อยด้วยนะครับ อยู่บริเวณแถวด่านบางครุ ตอนนี้ผมมายืนอยู่ ในด้านฝั่งขาเข้านะครับ บริเวณซอยสุขสวัสดิ์เจ็ดสิบ ทางเข้าออกที่สามนะครับ ก็ยังไม่ได้ทำอะไรนะครับในส่วนช่องทางเข้าออกสำหรับช่องทางเข้าออกนะครับทั้งสี่ช่องตอนนี้ก็อยู่ระหว่างเคลียร์พื้นที่ คลิปนี้ก็นำความคืบหน้ามาฝากกันนะครับสถานีครุในโครงการรถไฟฟ้าสายสีม่วง เตาปูนราชบูรณะวงแหวนกาญจนาภิเษก ถ้าท่านชื่นชอบนะครับความคืบหน้าของโครงการรถไฟฟ้าสายสีม่วง ก็ขอให้กดติดตามนะครับเพื่อจะไม่พลาด การอัปเดตโครงการรถไฟฟ้าสายสีม่วง ขอบคุณสำหรับการชมคลิปวิดีโอขอบคุณสำหรับการกดติดตามและขอบคุณท่านที่สนับสนุนช่อง วี เอ็น พี มีเรื่องเล่าพบกันใหม่คลิปต่อไปสำหรับวันนี้สวัสดีครับ